สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Kawasaki PJ Motor สกลนครนะครับ และผมก็อยู่กับ Meguro S1 รถคลาสสิกตัวใหม่ล่าสุดของ Kawasaki นะครับ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้นะผมได้พามาดู W230 ไปแล้ว ในเรื่องของรายละเอียดของ Meguro กับ W230 นั้นใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าก็จะมีบางอย่างที่แตกต่างกัน ซึ่งรายละเอียดของตัวรถเป็นยังไง เดี๋ยวในคลิปนี้เราไปดูกันนะครับ แต่ว่าอย่างแรกเรามาดูเรื่องของประวัติของเมกุโระกันก่อน ซึ่งเมกุโระเนี่ยเป็นชื่อเมืองหนึ่งของชานเมืองในโตเกียวนะครับ ซึ่งเมกุโระเนี่ยกำเนิดมาตั้งแต่ปี 1924 ปัจจุบันนี้ 2024 เนี่ยก็ครบรอบ 100 ปีพอดี คือเกิดขึ้นมาก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 ซะอีกนะครับ แล้วก็เมกุโระนั้นก็ถือว่าเป็นรถสปอร์ตที่เป็นพื้นฐานเป็นรากฐานให้กับรถหลาย ๆ รุ่นของญี่ปุ่นเลยนะครับ ซึ่งเมกุโระเนี่ยในอดีตนั้นก็มีหลายรุ่นนะครับที่สร้างเสียงฮือฮาแล้วก็สร้างกระแสเป็นอย่างมากในประเทศญี่ปุ่น จนเมกุโระไม่สามารถผลิตรถตามความต้องการได้ทัน ก็เลยให้ Kawasaki ผลิตรถช่วยนะครับ ซึ่งต่อมาทางเมกุโระกับ Kawasaki ก็ได้ร่วมมือกัน แล้วก็ทำเป็น Kawasaki เมกุโระและต่อมา Kawasaki ก็ได้ควบรวมกิจการ แล้วก็ทำรถจักรยานยนต์ของ Kawasaki เอง แต่ว่าทาง Kawasaki นั้นก็ไม่ได้ทิ้งเมกุโระนะครับให้เครดิตกับเมกุโระก็คือเป็นรถในรุ่นพิเศษ หรือว่ารุ่น limited ซึ่งปัจจุบันนี้เมกุโระที่จำหน่ายในประเทศไทยเราเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับ ก็คือ Meguro K3 ก็จะเป็นพื้นฐานของตัวรถที่มาจาก W800 แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น S1 ที่เพิ่งเปิดตัวมานี่แหละ ก็จะเป็นพื้นฐานของตัวรถเดียวกันกับ W230 ซึ่งส่วนตัวผมนั้นผมชอบตัว Meguro S1 เนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เหตุผลที่ผมมา Kawasaki PJ Motor เนี่ยก็คือตั้งใจจะมาดูรายละเอียดของ Meguro S1 นี่แหละ เพราะว่าส่วนตัวผมนั้นผมเป็นคนชอบสีดำนะครับ แล้วก็ Meguro S1 คันนี้ก็จะเป็นสีดำตัดโครเมียม ตัดท่อไอเสียที่เป็นโครเมียมอะไรพวกนี้นะรวมถึงผ้าหุ้มเบาะที่เป็นสีดำแต่ว่าก็จะมีพวกลายเส้นที่เป็นสีขาวข้างหลังเบาะเป็น Kawasaki ไฟเลี้ยวซ้ายขวาไฟท้ายเป็นสไตล์คลาสสิกบังโคลนไม่ได้ยาวมากเกินไปนะครับ วงล้อเป็นเหล็กซี่ลวดนะฮะแล้วก็พวกคีบเครื่องอะไรพวกนี้นะ ก็จะแตกต่างจาก W230 นะฮะ สวยนะครับ ตัวจริงสวยตัวจริงหล่อมาก แล้วก็ถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนาะข้ามไปเลยเมื่อกี้ นี่ ถังก็จะมีความเป็นโครเมียม แล้วก็มีโลโก้ เมคุโระนะครับ ชัดเจน ตัวจริงหล่อมากนะครับ ซึ่งก็อย่างที่พูดไปในก่อนหน้านี้เนาะว่าถ้าเกิดใครติดตามช่องผมมาหลังๆเนี่ยผมก็จะออกแนวรีวิวรถคลาสสิกค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าส่วนตัวผมก็ค่อนข้างจะเอียงมาทางรถคลาสสิกค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็เป็นคนที่ไม่ขี่รถเร็วแล้ว ไม่ค่อยได้ขี่ไปเกาะกลุ่มอะไรกับใครเท่าไหร่นะครับก็จะขี่คนเดียวไม่ก็ขี่กับกลุ่มเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความเร็วเนี่ย80 100เท่านั้นเองนะครับแล้วก็จากที่เราได้ใช้รถมาหลายๆรุ่นรวมถึงได้รีวิวรถหลายๆรุ่นเนี่ยก็ได้เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์อย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดเราไม่ใช่มหาเศรษฐีเนี่ยเราไม่สามารถวิ่งตามรถทุกรุ่นได้นะครับถึงเราจะได้รถที่ใหม่ที่สุดในวันนี้แล้ว แต่ว่าอีก 5 ปีอีก 10 ปี มันจะเป็นรถเก่าแน่นอน เพราะฉะนั้นเราเลือกรถที่เรารู้สึกถูกใจกับเขา โดยที่ไม่ไปแข่งขันกับใคร โดยที่ไม่ไปเปรียบเทียบกับใครนะซึ่งปัจจุบันนี้ส่วนตัวผมนะ ผมชอบในสไตล์คลาสสิกมากกว่านะครับ แล้วก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้เนาะว่าเมกุโระสำหรับประเทศไทยนั้นก็จะมีอยู่ 2 รุ่น ก็คือรุ่น 800 ที่ราคา 149,000 กับรุ่น S1 เนี่ยที่มีราคาค่าตัวที่ถูกลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะ ก็คือ 167,900 บาท ซึ่งถ้าเกิดใครออกช่วงนี้นะทาง Kawasaki เขาก็มี gift ส่วนลดให้อีกตั้ง10,000ทำให้เวลาเราซื้อจริงเมกุโระคันนี้ก็จะมีราคาเหลือเพียง 157,900 บาท แต่ว่าได้คำว่าเมกุโระแล้วก็ได้สีสันของตัวรถที่มันหล่อเหลามากๆเลยนะครับ รายละเอียดของตัวรถนั้นทำออกมาได้ดีมากเลยนะ อย่างด้านหน้าเนี่ยตัวบังโคลนเนี่ยก็เป็นบังโคลนเหล็กนะครับ แล้วก็ขาจับบังโคลนเนี่ยเป็นโครเมียมสวยนะฮะโช้คอัพด้านหน้าเป็น telescopic ก็จริง แต่ว่าตัวยึดเพลาล้อเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับพวกรถบิ๊กไบค์ระบบเบรกด้านหน้าเป็นจานดิสเบรกไซส์ 267มิลลิเมตรแล้วก็ปั๊มเบรกเป็นปั๊มสมัยใหม่นะ ปั๊มนิชจิน 2 pot ตัวโตและมี ABS มาให้ด้วย ซึ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือโมดูล ABS เนี่ยเขาจะหลบอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีฝาครอบพลาสติก สีดำเนียนไปกับตัวรถนะครับ รวมถึงระบบบำบัดไอเสียนะครับ ก็จะมีแค่ท่อตรงนี้นะฮะ ตรงฝาสูบเนี่ย แล้วก็วนเข้าไปใต้ถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ซึ่งพวกงานประกอบงานเก็บรายละเอียดของเมกุโระเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ไฟหน้านะครับ ถึงจะเป็นรถคลาสสิกก็จริง แต่ว่าในเมกุโระคันนี้เขาก็ได้ใช้เป็นแบบไฟ LED นะครับ ซึ่งไฟ LED เนี่ยก็จะมีไฟต่ำที่อยู่ด้านบน แล้วก็ไฟสูงที่อยู่ด้านล่าง แล้วก็ตรงขอบตรงเนี้ยก็จะเป็นโครเมียมสีเงิน เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูเนาะ ไฟสีขาวสวยนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็นหลอดไส้ธรรมดาตามสไตล์รถคลาสสิกนะครับ แล้วก็ที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือพวกใต้เรือนไมล์พวกนี้นะเขาเก็บงานได้ดีมากนะครับ เราจะไม่เห็นรูน็อต เราจะไม่เห็นสายไฟอะไรเลยนะฮะ อย่างสายประกับเนี่ยก็จะมีแค่สายไฟเส้นเดียวนะครับ และอันนี้ก็คือสายเบรกสายคันเร่ง2สาย แค่นี้นะครับ พอมาฝั่งด้านซ้ายเนี่ยเราก็จะเห็นสายคลัตช์กับสาย ไฟตรงประกับแค่2เส้นนะครับ คือเก็บงานได้ละเอียดมากๆเลย ส่วนตัวเรือนไมล์นั้น ถึงจะเป็นสไตล์คลาสสิกก็จริง แต่ว่าเขาก็ให้เทคโนโลยีสมัยใหม่มานะครับ ก็คือถ้าเกิดเราเปิดสวิตช์กุญแจเนี่ย เห็นไหมเรือนไมล์มันก็จะขึ้นมาแล้วก็ลงไปนะครับ ฝั่งด้านซ้ายเป็นวัดความเร็ว ซึ่งสามารถบอกได้สูงสุดถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นจอดิจิตอลแสดงสถานะ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นเวลาถ้าเกิดเรากด ตรงนี้นะครับผมไม่มือผมเนี่ยถัดไปก็จะเป็น audio นะครับ และถ้ากดถัดไปก็จะเป็นทริปซึ่งตอนนี้น้ำมันหมดมันก็จะเตือนแบบนี้แหละ ส่วนกระป๋อทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นรอบเครื่องแล้วก็ไฟเตือนต่างๆ ทั้ง ABS เครื่องยนต์ไฟเกียร์ว่าง แล้วก็ที่เห็นเป็นรูปถังเนี่ยเพราะว่าตอนนี้น้ำมันหมดเนาะรวมถึงไอ้ไฟกระพริบเครื่องยนต์เนี่ยเพราะว่ารถคันนี้ต่อแบตเตอรี่ก็จริงแต่ยังไม่ได้ทำการเหมือนเปิดโหมดในการใช้งานนะครับยังไม่ได้มีการเตือนน้ำมันอะไรพวกนี้นะไฟเครื่องมันก็จะโชว์นะครับตอนนี้ไม่น่าจะมีน้ำมันอยู่ในถังเลยนะ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ พวกประกับทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันทั่วไปเนาะอย่างไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายและขวาแต่และปุ่มไฟพาร์ที่อยู่ด้านหลัง ส่วนประกับทางด้านขวามือเนี่ยก็จะมีปุ่ม Start Stop Engine รวมถึงปุ่ม Start และที่ผมชอบมากก็คือตัวปั๊มเบรกเนี่ยถึงจะเป็นรถคลาสสิกก็จริงแต่เขาใส่ปั๊มเบรกเป็นปั๊มนิชชินตัวพรีเมียมมานะครับที่ไม่ใช่ตัวปั๊มเหลี่ยมนะรวมถึง ตัวมือคลัตช์ด้วยที่มือคลัตช์เนี่ยตัวประกับตัวสีดำๆเนี่ย ก็จะให้ความรู้สึกที่พรีเมียมนะครับความรู้สึกที่ดูดีขึ้นประมาณนึงเลยนะก็คือถ้าเกิดเปรียบเทียบกับรุ่นพี่ของเขาอย่างตัว800นะก็คือเปรียบเทียบได้เลยนะครับส่วนถังน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะเป็นถังขนาด12ลิตรนะครับแล้วก็ใน Meguro S1 เนี่ยเขาก็จะมีแถบกันลื่นด้านข้างตัวนี้มาให้แต่ว่าใน W230 จะไม่มีนะครับแล้วก็มีเพจคำว่า Meguro นะครับถังด้านซ้ายด้านขวาและตรงกลางตัวนี้ก็จะเป็นลายโครเมียมนะครับตัดกันกับสีดำสวยนะครับสวยมากเลยส่วนเบาะรถนั้นความสูงเบาะเนี่ยมีความสูงเพียง74เซนติเมตรตัวผมเองมีความสูง175เซนติเมตรเนี่ยก็คือขี่ได้สบายบวกกับน้ำหนักตัวรถเพียง140กว่ากิโลกรัมเนี่ยถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ขี่ใช้งานได้คล่องตัวมากๆเลยนะฮะส่วนผ้าเบาะนั้นในเมกุโระเนี่ยเขาจะใช้สีดำล้วนนะครับมีแค่ตะเข็บตรงนี้ที่เป็นเส้นสีขาวนะครับรวมถึงด้านหลังเนี่ยก็ยังคงความเป็น kawasaki ก็คือพิมพ์ลายตรงท้ายเบาะไว้อยู่ บังโคลนด้านหลังเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กดูแข็งแรงแล้วก็ที่ยึดไฟท้ายเนี่ยชุดนี้ทั้งชุดเลยเป็นเหล็กนะครับรวมถึงที่ยึดบังโคลนด้านท้ายก็เป็นเหล็กด้วยนะครับ แล้วก็ท่อไอเสียเป็นท่อทรงบวบนะครับแล้วก็เป็นสแตนเลสทั้งเส้นเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นคอท่อยาวลงมา จนถึงปลายท่อเลยใช่ไหมแต่ความเป็นจริงแล้วมันจะมีชุดบำบัดไอเสีย เพิ่มเข้ามาตรงนี้นะครับม้วนเข้าไปข้างล่างตรงนี้นะครับเพื่อให้ตัวรถมันสามารถผ่านมาตรฐานไอเสียในปี 2024 ได้นะครับแต่ว่าเขาก็ยังคงมีความใส่ใจนะก็คือใส่ชุดกาดปิดตรงนี้นะครับทำให้เรามองไกลๆเนี่ยมันจะเหมือนกันกับว่าท่อไอเสียมันจะยิงตรงยาวมาที่ปลายท่อไอเสียส่วน พักเท้านะครับชุดพักเท้าเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งที่ถ้าเกิดเรามองดูไกลๆออกมาสักหน่อยเนี่ยมันก็จะอยู่ในตำแหน่งปลายเบาะใช่ไหม จุดนี้ทำให้เราสามารถขี่ได้ง่ายนะครับแล้วก็จากตำแหน่งตัวเบาะรถที่มันไม่สูงมากเนี่ยทำให้ขาเราไม่ได้เหยียดตรงมากซึ่งส่วนตัวผมสูง175เนี่ยก็คือชอบขางอมานิดนึงนะครับแล้วก็ตัวพักเท้านั้นก็จะเป็นอลูมิเนียมขึ้นรูปมียางหุ้มด้านบนแล้วก็มีตุ้มถ่วงน้ำหนักเพื่อลดการสั่นสะเทือนที่อยู่ด้านล่างมาให้ด้วยแล้วก็มีการ์ดกันเท้าเราโดนแข้งเครื่องแล้วก็มีการ์ดส้นเท้าเราด้วยส่วนระดับน้ำมันเครื่องเนาะก็ดูเอาที่ตาแมวนะครับส่วนพักเท้าของคนขับฝั่งเข้าเกียร์นั้น ตัวยึดพักเท้าเนี่ยจะเป็นโครงเหล็กยื่นออกมาจากตัวโครงหลักแล้วก็พักเท้าจะเป็นอลูมิเนียมมียางหุ้มด้านบนด้านล่างก็มีตุ้มลดการสั่นสะเทือนแล้วก็ตัวคันเกียร์ก็จะมีแค่คันด้านหน้าและคันเกียร์เป็นเหล็กนะครับแต่ว่าเหล็กอย่างหนาเลยเนี่ย น่าจะหนา 6-7 มิลได้เลยนะครับขาตั้งมีแค่ขาตั้งข้างอย่างเดียวนะครับไม่มีขาตั้งคู่แต่ว่าขาตั้งนั้นก็จะมีเซ็นเซอร์ตัดการทำงานของเครื่องยนต์ส่วนตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะแตกต่างจาก W230 คือตรงฝาสูบเนี่ยเขาจะกัดตรงนี้มานะครับซึ่งก็จะทำเหมือนพวกรถแต่งอะ รถคลาสสิกแต่งในอดีตเนี่ยเขาก็จะกัดตรงเสื้อสูบหรือฝาสูบตรงนี้นะซึ่งมันก็จะดูสวยแล้วก็เป็นเหมือนกิมมิกอะสำหรับรถคลาสสิกแต่ว่าเวลาเราล้างรถต้องระวังนะครับถ้าเกิดเราถูไม่ระวังเนี่ยมันอาจจะบาดมือเราได้นะครับไอตัวความคมของครีบเครื่องเนี่ย แล้วก็ ฝาครอบหัวฉีดก็จะเป็นเหล็กโครเมียมนะฮะแต่ว่ากระเป๋าด้านข้างจุดเนี้ยจะเป็น fairing นะครับคือพูดง่ายๆว่าบังโคลนท้าย บังโคลนหน้าแล้วก็ตัวถังเนี่ยเป็นเหล็กหมดเลยนะครับมีแค่ชุดกระเป๋าข้างซ้ายขวานี่แหละที่เป็น fairing ส่วน swing arm ด้านหลังเป็นเหล็กนะครับ เหล็กสีดำแล้วก็หางปลาหลบอยู่ด้านในนะฮะระบบกันสะเทือนด้านหลังเป็นโช้คอัพคู่ สามารถปรับสปริง preload ได้ แล้วก็วงล้อด้านหลังเป็นวงล้อเหล็กชุบโครเมียมดูธรรมดาธรรมดาก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดเราสังเกตดูเนี่ย เขาก็จะทำการถ่วงน้ำหนักสำหรับวงล้อมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็วงล้อด้านหลังจะเป็นขนาด 17 นิ้วนะครับ ส่วนยางหลังจะเป็นไซส์ 110/90 ขอบ 17 แบบมียางในนะครับ ระบบเบรกหลังเป็นจานดิสเบรกเดี่ยวไซส์ 220 มิลลิเมตรแล้วก็แน่นอนนะครับ มีระบบ ABS มาให้ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าพูดอย่างเมื่อกี้ เป็น telescopic เนาะแกนโช้คด้านหน้าไซส์ 37มิลลิเมตรแล้วก็วงล้อด้านหน้าเป็นขนาด 18 นิ้วนะ ยางไซส์ 90/90 ขอบ 18 ส่วนสเปคเครื่องยนต์นั้นเป็นเครื่องยนต์แบบ 1 สูบ 333 ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ ฝาสูบเป็นแบบ single overhead camshaft 2 วาล์วแล้วก็ลูกสูบนั้นมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 67 มิลลิเมตรและระยะชัก 66 มิลลิเมตรระบบส่งกำลังนั้นจะเป็นแบบคลัตช์มือ 6 สปีด ซึ่งถึงพื้นฐานของเครื่องยนต์จะคล้ายกันกับ KLX 230 ก็จริง แต่ว่าในหลาย ๆ ชิ้นส่วนจะแตกต่างกันนะครับ ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะ ซึ่งเครื่องบล็อกนี้นะก็จะได้อัตราเร่งต้นกลางที่ดี แต่ว่าความเร็วปลายเนี่ยเขาล็อกไว้นะครับที่รอบเครื่อง 7,000 รอบ เพราะว่าเขาต้องทำตัวรถให้มันผ่านมาตรฐานไอเสีย ซึ่งวิธีการหนึ่งที่จะทำให้ผ่านก็คือต้องลดรอบเครื่องลงนะครับ ลดกำลังสูงสุดลง เพื่อให้เกณฑ์การตรวจผ่านนั้นอยู่ในระดับที่ต่ำลงทำให้ไอเสียออกมาน้อยลง ซึ่งข้อเสียก็อย่างที่พูดไปเนาะว่า พอถูกจำกัดรอบเครื่องไว้ก็ทำให้ความเร็วสูงสุดนั้นก็ถูกจำกัดไว้ด้วยนะครับ ซึ่งความเร็วสูงสุดของ Meguro S1 คันนี้ก็จะอยู่ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ผมเชื่อว่าสำหรับคนที่ชื่นชอบรถสไตล์นี้นะไม่น่าจะขี่เร็วมากมายนะครับ ขี่ยืนพื้น 80 100 เนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน บวกกับน้ำหนักตัวรถที่มันไม่เยอะเนี่ยผมชอบนะ เราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้แบบไม่อึดอัด ซึ่งถ้าเกิดใครแบบคิดถึงอดีตอะคิดถึงวันวานอยากจะได้รถคลาสสิกสักคัน แต่ว่าก็ไม่ได้ขี่เร็วมากมายอะไรนัก แต่ว่าอยากจะได้รถที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร แล้วก็มีความพิเศษ แล้วก็อยากจะได้รถที่ขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ด้วย ไม่เป็นภาระทั้งราคาค่าตัว แล้วก็การซ่อมบำรุงเนี่ยผมแนะนำ Meguro S1 เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจ Meguro S1 คันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้จากทางฝ่ายขายของ Kawasaki PJ Motor สกลนครตามเบอร์โทรด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักนะครับ อีกไม่กี่วันเนี่ยรถเทสไดจะมา แล้วผมจะทำรีวิว feeling การขับขี่อีกรอบหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ